여기는 공격수 세 명이고 김연경 선수가 후위 쪽에 있거든요.
예. 이십이 대 이십사. 이번에 마무리 되나요? 이나연 퀵 오픈 어택 커버 필요 없습니다.
아!
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องที่เป็นหนึ่งในหัวข้อที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้นะคะ ก็คือทีมเกาหลีเนี่ยจะส่งชุดไหนมารายการชิงแชมป์เอเชียปีนี้ หลังจากที่ทีมจีนและทีมญี่ปุ่นได้ถอนทีมออกจากรายการนี้ไปแล้ว ก็จะเหลือทีมเต็งอยู่แค่สองทีมเท่านั้นก็คือไทยและเกาหลี ต้องเรียนให้เพื่อนๆที่ฟังมาถึงตอนนี้ทราบเลยนะคะว่าเกาหลีเนี่ยไม่เคยเป็นแชมป์เอเชียกับเขาเลยสักครั้งค่ะ ในขณะที่จีนเป็นแชมป์มากสุดถึง สิบสาม สมัย เกาหลีก็เข้าชิงถึง เจ็ด รอบ แต่ก็เป็นรองแชมป์ทั้ง เจ็ด รอบเช่นกันค่ะ ซึ่งถ้ามองแบบนี้ถ้าเกาหลีส่งชุดฟูลทีมมาก็มีสิทธิ์นะสิ แต่จริงๆแล้วเกาหลีก็ยังมีปัญหาที่ให้แก้ในส่วนนี้อยู่เหมือนกันค่ะ อย่างแรกเลยหลังจากจบโอลิมปิกเนี่ยลาวารินีก็หมดสัญญากับสมาคมเกาหลี และจะต้องกลับไปคุมทีมโนวาร่าของอิตาลีต่อเลยทันที ดังนั้นสมาคมเกาหลีจึงได้เปิดรับสมัครโค้ชทีมชาติหญิงคนใหม่ไปเมื่อวันที่ สอง ถึงวันที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมาสำหรับรายการชิงแชมป์เอเชียโดยเฉพาะ โค้ชที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่จะเข้ารับตำแหน่งในช่วงเดือนสิงหาคมถึง หก กันยายน แถมยังเป็นโค้ชชั่วคราวที่มีระยะเวลาการทำทีมสั้นที่สุดเพียงหนึ่งเดือนอีกด้วย โค้ชที่เข้ามาคุมทีมชาติชุดนี้จึงจำเป็นต้องรู้จักนักกีฬาเป็นอย่างดี แต่กว่าจะถึงขั้นนี้นะคะ สมาคมเกาหลีเนี่ยก็ได้ยื่นเรื่องถึงโค้ชทีมลีกอาชีพทั้ง เจ็ด ทีมแล้ว แต่ก็ไม่ได้รับความร่วมมือเท่าที่ควรค่ะ เพราะว่าชิงแชมป์เอเชียเนี่ยมีช่วงระยะเวลาการแข่งขันที่คาบเกี่ยวกับโคโวคัพที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า สิงหา ส่วนชิงแชมป์เอเชียจะจัดในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาถึง ห้า กันยา อย่างที่สองก็คือสมาคมเกาหลีวางแผนที่จะไม่ใช้ทีมชุดโอลิมปิกทั้งชุดในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย เนื่องจากชุดโอลิมปิกเนี่ยมีตารางการแข่งขันที่แน่นมาตั้งแต่ช่วง วี เอ็น แอล แล้ว จึงเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้นักกีฬารู้สึกอ่อนล้าได้ และมีความเป็นไปได้สูงที่เราจะเห็นทีมชาติชุด บี หรือผู้เล่นเด็กดาวรุ่งของเกาหลีในรายการนี้ ซึ่งเคยมีการตั้งโพลใน ทวิตเตอร์ นะคะว่าคิดว่าคิมยอนคยองเนี่ยจะมาเล่นชิงแชมป์เอเชียหรือไม่ มีผู้ร่วมตอบโพลนี้ถึง สองร้อยแปด คน มี หนึ่งร้อยยี่สิบหก คนนะคะ ตอบว่าคิมยอนคยองเนี่ยไม่น่าเข้าร่วมรายการชิงแชมป์เอเชียแล้ว ในส่วนของผู้เล่นตำแหน่งหัวเสา เอ็ม บี หรือแม้กระทั่งเซตเตอร์นะคะ ก็ยังไม่ใช่ตำแหน่งที่จะหาผู้เล่นได้ยาก เกาหลีเนี่ยมีผู้เล่น เอ็ม บี อายุน้อยหลายคนมาก เช่น อีดายอน จากรายการ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ อีจูอา ฮึงกุก จองโฮยอง จากอินซัมกงซานะคะ ทั้งคู่เนี่ยเคยติดชุดชิงแชมป์โลกปี สองพัน สิบแปด เซตเตอร์ก็ยังมีน้องดาอินที่เดบิวต์ทีมชาติในรายการ วี เอ็น แอล ตำแหน่งที่น่าสนใจก็คือตำแหน่ง บี หลังค่ะ ตอนนี้ทีมชาติเกาหลีเนี่ยมีตำแหน่ง บี หลังแน่ๆ สองถึงสาม คนนะคะ นั่นก็คือคิมฮีจิน จองจียุน และพักจองอา ที่เล่นสลับหัวเสา บี หลังกันมาโดยตลอด แต่ถ้าไม่ใช่ สาม คนนี้ตามแผนที่จะไม่ใช้ผู้เล่นชุดโอลิมปิกแล้ว ใครจะมาเล่นตำแหน่งนี้ ในความคิดเห็นของเรานะคะ คนที่เหมาะสมอีกคนนึงก็คือฮาเยจินค่ะ คนนี้เนี่ยเคยติดชุด เอ วี ซี สองพันสิบแปด นะคะ แล้วก็ World Cup สองพันสิบเก้า ด้วย ถือเป็นผู้เล่นตำแหน่ง บี หลังที่ทำผลงานได้ดีนะคะ แต่ว่าทีมเกาหลีเนี่ยก็ยังไม่มีการประกาศรายชื่อหรือการเก็บตัวผู้เล่นแต่อย่างใดนะคะ ซึ่งถ้ามีอะไรคืบหน้าเนี่ยเราก็จะอัปเดตให้ฟังกันทันทีเลยค่ะ